สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องซีรีส์จีนที่กำลังเป็นที่สนใจเรื่องหนึ่งนะคะ Best Choice Ever หรือสุดท้ายคือเธอค่ะ ที่ได้หยางจื่อกับสวี่ข่ายมาแสดงนำคือข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยนะคะ มันเหมือนจะชี้ไปที่ชีวิตตัวเอกเลย ม่ายเฉิงฮวน สาวออฟฟิศคนหนึ่ง ที่เจอความท้าทายเยอะมากทั้งเรื่องงาน เรื่องความรัก แล้วก็โดยเฉพาะเลยเรื่องครอบครัวความสัมพันธ์กับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ ดูเป็นปมใหญ่เลย
ใช่เลยครับเท่าที่ดูข้อมูลมาเนี่ยนะครับ เหมือนว่าจุดเน้นจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่เรื่องรักโรแมนติกที่เราคุ้นๆกันเท่าไหร่ แต่มันเจาะไปที่ประเด็นครอบครัวที่แบบซับซ้อนมากๆครับ โดยเฉพาะตัวละครคุณแม่หรือวันอายูเนี่ยเหมือนเป็นตัวเดินเรื่องหลักเลยก็ว่าได้ครับ
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลงรายละเอียดกันหน่อยนะคะ เรื่องมันเริ่มจากม่ายเฉิงฮวน เขาคบกับแฟนอยู่ คือซินเจียเลี่ยง แต่ความสัมพันธ์ก็เริ่มแบบยุ่งเหยิงขึ้นมาทันทีเลย พอความลับเรื่องบ้านรวยของฝ่ายชายเปิดเผยออกมา คุณแม่หลิววันอาอยู่นี่คือ เปลี่ยนไปเลยนะคะ พยายามจะแบบว่าเร่งให้ลูกสาวแต่งงานให้ได้
ครับครับ
แต่เรื่องมันก็พลิกอีกพอเฉิงฮวนไปรู้ว่าครอบครัวฝ่ายชายเขาดูถูกครอบครัวตัวเองอะค่ะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ มันสะท้อนอะไรหลายอย่างเลยนะ คือข้อมูลที่เราเห็นมาเนี่ย มันบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องความรักหนุ่มสาวธรรมดา แต่มันคือการปะทะกันของมุมมองเรื่องฐานะ เรื่องชนชั้น แล้วก็แนวคิดการสร้างครอบครัวด้วยครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนแล้วไงครับ มันโยงไปถึงพื้นเพครอบครัวเดิมด้วย
อืม จริงค่ะ มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลย
แล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน ก็คือเหยาจือหมิงที่สวี่ข่ายเล่นนะครับ เขาเป็นเจ้านายคนใหม่ แล้วก็เป็นญาติห่างๆของเฉิงฮวนด้วยที่เข้ามาช่วยนะ แต่ก็ดูเหมือนจะมีแผนอะไรบางอย่าง
อ๋อ มีเบื้องลึกเบื้องหลังอีก
ใช่ครับ และปมของตัวละครนี้ก็น่าสนใจ เพราะข้อมูลบอกว่าเขาโตมาแบบพึ่งตัวเอง โดดเดี่ยวหน่อย มันก็เลยทำให้มุมมองเรื่องความสัมพันธ์ของเขามันจะเน้นไปที่เรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ
โหตัวละครซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ แล้วที่คุณบอกว่าคุณแม่หลิวว่าหนุยเป็นศูนย์กลางเรื่องนี้มีวิเคราะห์ไว้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ข้อมูลบางส่วนเขาบอกว่าการแสดงออกของคุณแม่ที่ดูแบบว่าเล่นใหญ่หรือดูสุดโต่งไปบ้างเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรักแบบผิดๆนะคะ แต่มันสะท้อนความกดดันจริง ๆ ในสังคมเมืองของจีน
ครับครับ
พ่อแม่ชนชั้นกลางที่อาจจะเคยลำบากมาก่อน พอเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่ ก็เลยฝากความหวังไว้ที่ลูก โดยเฉพาะเรื่องแต่งงานเพื่อความมั่นคงของครอบครัวอะไรแบบนี้ ถึงขั้นยอมเสียหน้าตัวเองก็มี
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งนั่นแหละครับ มันทำให้แม้ว่าพล็อตเรื่องแนวดราม่าครอบครัว ที่สะท้อนค่านิยมสังคมแบบนี้ อาจจะดูเป็นสูตรสำเร็จที่เราเห็นกันบ่อยๆ นะ ไม่ได้มีอะไรใหม่แบบพลิกวงการ
ค่ะ
แต่ความเข้มข้นของตัวละครแม่นี่แหละครับ ที่มันดึงคนดูเอาไว้ได้ คือหลายคนอาจจะดูไปอึดอัดไป แต่ก็อยากรู้ว่า เอ๊ะ คุณแม่จะสร้างเรื่องอะไรอีก
ใช่ใช่ค่ะ แล้วตัวลูกสาวล่ะคะ ม่ายเฉิงฮวนเขาจะรับมือยังไงกับความสัมพันธ์ที่มันยุ่งๆแบบนี้
นั่นน่ะสิครับก็มีการวิเคราะห์กันว่า ซีรีส์อาจจะพยายามสื่อสารให้คนรุ่นใหม่ได้ลองเข้าใจมุมมองคนรุ่นพ่อแม่ด้วย คือเขาโตมาในยุคสมัยที่ต่างกัน บริบทสังคม ความคาดหวัง ชุดความคิดมันก็เลยต่างกันไปแบบนี้แหละครับ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปก็คือจากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาเกี่ยวกับ Best Choice Ever เนี่ย ซีรีส์เรื่องนี้เขาใช้ประเด็นครอบครัว ความขัดแย้งระหว่างวัย แรงกดดันทางสังคมเป็นแกนหลักเลย ในการเล่าเรื่องนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้ฉีกแนวไปจากละครครอบครัวที่เราคุ้นเคยมากนัก แต่ก็ยังถือว่าสำรวจความซับซ้อนของคนเรา แล้วก็ความผูกพันในครอบครัวได้น่าสนใจน่าติดตามทีเดียวค่ะ
ครับ แล้วมันก็อาจจะทิ้งคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้เรากลับไปคิดต่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความคาดหวังของพ่อแม่ ที่บางทีมันอาจจะเกิดจากชีวิตหรือความฝันที่เขาเองทำไม่สำเร็จเนี่ยมันควรจะมีเส้นแบ่ง หรือว่าส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตลูก โดยเฉพาะเรื่องคู่ครอง เรื่องสถานะทางสังคมได้มากน้อยแค่ไหนตรงนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็น่าจะชวนให้ขบคิดกันต่อได้ดีเลยครับ